นี่อ้วนออกเดินทางจากปัตตานีวันที่ 25 กุมภาพันธ์ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง ขับผ่านถนนเลียบทะเลขนอมสิชล แล้วก็แวะจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติหาดขนอมหมู่เกาะทะเลใต้ค่ะ ที่นี่ยังไม่เก็บค่าเข้าอุทยานนะคะ แล้วก็มีลานกางเต็นท์วิวหลักล้านที่น่ามาปักสมอมากๆเลย แล้วมาต่อกันที่ร้านใบชะพลู จานนี้ออเดิร์ฟน้ำชุบพลอกกับมะพร้าวคั่ว ต่อด้วยยำสาหร่ายคอที่ไม่เคยกิน แกงคั่วหอยขมใบชะพลู แล้วก็กุ้งคั่วเกลือ พักที่ Khanom Beach Resort and Spa ทริปนี้อ้วนได้รับสนับสนุนค่าอาหารและที่พักจากน้องเอสประธานบริษัท SuperShe Corporation ค่ะ ห้องที่พักก็คือห้อง Deluxe Garden View ห้องกว้าง ห้องน้ำใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เลือกที่นี่เพราะว่าที่พักติดทะเลแล้วก็เงียบสงบคนไม่พลุกพล่านค่ะ
ทะเลขนอมก็สวยไม่แพ้ที่อื่นนะแต่มาเที่ยวทะเลก็อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะส่วนบัวนะโบกมาเรียบร้อยแล้วกันแดดทาตัวซันดีค่ะ
ตื่นเช้ามาก็เคี่ยวออร์แกนิกคอเลล่าเฟบิโกสะสางก่อนสะสมพร้อมที่จะรับสารอาหารดีๆในแต่ละวันค่ะ อิ่มแล้วก็เดินย่อยก่อนจะกลับไปอาบน้ำแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเพื่อที่จะไปที่ต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะฤดูไหนๆสิ่งหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือแสงแดด ต่อให้ใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกก็ไม่สามารถปกป้องผิวได้100%เพราะฉะนั้นอย่าลืมทากันแดดกันด้วยนะสาวอ้อไม่ใช่สาวชายก็ทาได้นะจ๊ะ ก่อนกลับแวะอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด อ้วนชอบเที่ยวธรรมชาติชอบที่เงียบๆไม่ค่อยชอบที่คนเยอะ แต่เสียดายมาช่วงนี้น้ำน้อยไปนิดนึง และไปสูดอากาศต่อที่อุทยานแห่งชาติเขานัน อีกหนึ่งน้ำตกสวยๆที่อยากให้ลองแวะมา ขอบคุณน้องเอสและบริษัท SuperShe อีกครั้งนะคะ ที่ทำให้มีโอกาสได้ไปเที่ยวได้ไปพักผ่อนชาร์จพลังกับครอบครัว ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย